วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 73 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ เมื่อปัจจุบันขณะสอดคล้องกับเต๋า อนาคตจึงราบรื่น ข้อความเตือนสติประการที่ 3 ของบทนี้คือ กฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลแต่ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด ใจความสำคัญของข้อความนี้คือ เมื่อปฏิบัติตามเต๋าจึงราบรื่นทุกประการ เต๋ามักจะแสดงบทบาทโดยที่เราไม่รู้ตัวเสมอ หากไม่ตั้งใจก็ยากที่จะสำรวจรู้ ดังนั้นจึงถูกมองข้ามได้ง่าย แต่ข้อความที่ว่า กฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลแต่ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด ของท่านเหลาจื่อเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาด ทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนผวาตื่นจากภวังค์ และตระหนักได้ว่า ความเที่ยงธรรมต้องแผ่ขยายออกไป เจตนารมณ์ของฟ้าต้องคืนความเป็นธรรม อำนาจสวรรค์ไม่อาจขัดขืนได้ ชั่วชีวิตคนเรานี้ต้องปฏิบัติตามเต๋าเท่านั้นจึงจะราบรื่นทุกประการได้ กุญแจสำคัญในการปฏิบัติตามเต๋าคือ 1. รับรู้ชีวิต เดินเข้าสู่ชีวิต และปล่อยชีวิตให้เบ่งบาน แม้การเสพสุขกับชื่อเสียงและผลประโยชน์จะเป็นเรื่องดี แต่ตอนเกิดมิได้นำมา และตอนตายก็นำไปไม่ได้ มีแต่ชีวิตอันล้ำค่านี้ และจิตอันเป็นนิรันดร์เบื้องหลังชีวิตเท่านั้นที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะศึกษาสิ่งใด ต้องเน้นย้ำความสำคัญที่ตัวองค์ชีวิต จึงสามารถสื่อเชื่อมกับต้นกำเนิด และมองเห็นว่าภายนอกทั้งหมดล้วนเป็นโอกาสในการยกระดับสภาวะจิต เมื่อมองจุดนี้ออกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจึงล้วนสามารถเติบโตได้ หากมองไม่ออก การฝึกปฏิบัติมักมีการร้องขอ จึงติดอยู่กับจุดที่ตนขอ คนเราขอสิ่งใดย่อมถูกสิ่งนั้นควบคุม การฝึกฝนที่มีการขอสุดท้ายแม้แต่การฝึกปฏิบัติก็กลายเป็นความทุกข์ 2. กุญแจสำคัญในการปฏิบัติตามเต๋า คือการสร้างสรรค์และเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ การสร้างสรรค์และเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ คือการศึกษาประยุกต์ใช้พลังแห่งการเติบโตที่มองไม่เห็น รักษาความดีงามในจิตตนไว้ และรักษาการสื่อเชื่อมกับส่วนทั้งหมด นี่คือการฝึกธรรมะ ชีวิตคือการเกี่ยวพันกันของพลังสองกลุ่ม คือ 1 เกิด 1 ดับ เมื่อในจิตมีแต่ความคิดที่ถูกต้อง ชีวิตจึงเริ่มพัฒนา หากในจิตมีแต่ความคิดชั่ว ชีวิตย่อมต้องเดินไปสู่การดับสูญ เคล็ดลับการแปลเปลี่ยน โชคกับภัย อยู่ที่การคิด การคิดคือเมล็ดพันธุ์ของชีวิต เมื่อกำหนดเมล็ดพันธุ์แล้ว ทุกสิ่งจึงเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ 3. หลอมรวมเข้ากับส่วนทั้งหมด เชื่อมั่นว่าครอบครัว ประเทศชาติ และทั่วโลกคือกายทิพย์เดียวกัน ท้องฟ้าคือมนุษย์ขนาดใหญ่ มนุษย์คือท้องฟ้าขนาดเล็ก ท้องฟ้ามีสุริยันจันทรา มนุษย์มีตาและหู ท้องฟ้ามี360องศา มนุษย์มีกระดูก360ชิ้น ท้องฟ้ามีดวงดาว 84,000 ดวง มนุษย์มีรูขุมขน 84,000 รู ทุกคนกับโลกล้วนเชื่อมโยงถึงกัน เมื่อเราเกิดความคิดที่ดี เป็นการช่วยเสริมให้ฟ้าดิน มีพลังบวกเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่ง หากเกิดความโลภและความโกรธครั้งหนึ่ง จะเป็นการเพิ่มพลังชั่วร้ายให้โลก ความรุ่งเรืองและเสื่อมถอยของโลกใบนี้ แยกไม่ออกจากมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าสภาพภายนอกจะเป็นอย่างไร จงปฏิบัติด้วยความดีงามเสมอ การปฏิบัติดีต่อผู้อื่น คือการทำดีต่อตนเอง แม้เต๋าธรรมชาติจะเรียบง่ายและกว้างขวาง แต่ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรม ของกฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาล แต่ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด การเคลื่อนไหวทั้งหมดในจักรวาล ล้วนเป็นรูปวงกลม ความกล้าและไม่กล้าของทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความดี ความชั่ว สุดท้ายล้วนจะกลับมาสู่คนผู้นั้น ไม่มีโอกาสโชคดี เบื้องหลังของทุกคนที่ประสบความสำเร็จได้ ล้วนได้รับการช่วยเหลือจากสวรรค์ ซึ่งในตัวผู้ที่สวรรค์ให้ความช่วยเหลือ ต้องมีคุณธรรมดั่งฟ้า ดังนั้น เมื่อเผชิญหน้ากับเต๋าธรรมชาติ ขอเพียงในจิตมีความเคารพยำเกรง และการกระทำมีความเข้มงวด จึงไม่เข้าสู่ดินแดนแห่งความตาย นี่คือข้อเท็จจริง คุณค่าของหนังสือเล่มใดก็ตาม มิได้อยู่ที่สำนวน แต่อยู่ที่ระดับของผู้เขียน ระดับของผู้เขียนเป็นตัวกำหนดระดับพลังงานของบทประพันธ์ ระดับของท่านเหลาจื่อสูงเท่ากับเต๋า ท่านมองการเปลี่ยนแปลงของโลกจากต้นกำเนิดของจักรวาล ทุกสิ่งล้วนชัดเจนและเข้าใจ ดังนั้น คัมภีร์เต้าเต๋อจิงที่ท่านเหลาจื่อประพันธ์เล่มนี้ มุ่งสื่อเชื่อมสู่ต้นกำเนิดทุกประโยค ไม่ว่าทำความเข้าใจกับประโยคใด ก็ล้วนเพียงพอให้ใช้ได้ตลอดชีวิต เมื่อมีวาสนาเปิดคัมภีร์เต้าเต๋อจิงอ่าน เป็นเรื่องที่ผาสุกมากที่สุดในชั่วชีวิตของเรา ปีใหม่นี้ได้มาถึงแล้ว ขออำนวยพรอย่างจริงใจอีกครั้งไว้ณที่นี้ ขอให้ความขุ่นมัวจงหมดไป ความสว่างไสวจงบังเกิด ส่องสว่างไปทั่วทุกสารทิศ ขอให้ทุกคนจงค้นพบท่าเรือของตน เรือนับพันลำออกแล่นพร้อมรัก หนทางยาวไกล ท้องทะเลกว้างใหญ่ ขอให้เราจูงมือร่วมเดินด้วยกัน ออกเดินทางด้วยความเชื่อมั่น ขานรับยุคสมัยด้วยการต่อสู้ฟันฝ่า อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือ จิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัววันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 เผยแพร่วันที่ 2214